สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่า ช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยาม ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องเอาไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอน พระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม จากซ้ายไปขวา หนึ่ง พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ากัลยาณี ประสูติในเศวตฉัตร สอง พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ากินรี ประสูตินอกเศวตฉัตร สาม พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าดวงเดือน ประสูตินอกเศวตฉัตร สี่ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้านิเวศ ประสูตินอกเศวตฉัตร ห้า พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าแสงจันทร์ ประสูตินอกเศวตฉัตร หก สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าละม่อม กรมพระยาสุดารัตนราชประยูร ประสูตินอกเศวตฉัตร เจ็ด พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสุบงกช ประสูตินอกเศวตฉัตร แปด พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจามรี ประสูติในเศวตฉัตร เก้า พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบุตรี กรมหลวงวรเชษฐสุดา ประสูติในเศวตฉัตร พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชโอรสและพระราชธิดาที่ประสูติแต่เจ้าจอมมารดารวมทั้งสิ้น ห้าสิบเอ็ด พระองค์ โดยประสูติก่อนพระบรมราชาภิเษก สามสิบแปด พระองค์ และประสูติหลังจากพระบรมราชาภิเษก สิบสาม พระองค์